สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาป่า มาหาโหดข้างป่าข้างบ้านของเราป่าข้างบ้าน เดินมาแป๊บเดียวเห็นแล้วหนึ่งดอกนี่ อืม สวยอยู่นะทุกคน อืมได้อยู่ แต่ว่าบ่ค่อยแน่นปกปานใด นั่นไง ถ้าบ่เจอเมื่อนี้ก็คือ พรุ่งนี้ก็เป็นฟองละ การตบจะรู้นะคะว่าเห็ด แน่นไม่แน่น ขนาดไอ้เข้ามาแค่วันเว้นวัน โอ้ย เว้นสองมื้อ เพราะว่าไอ้สิเห็นคนเขาเจ้าเข้ามาอยู่แบบนี้นะ ไอ้ก็จะเว้นเข้ามา ดอกแรกแหกมาน ไป ตรงนี้ที่เคยได้ นี่เงียบนะคะ แถมยังแบบว่า เขาเจ้าแบบเหมือนแบบว่าไม่เหยียบให้มันแบบเขาเจ้าเครียดอะไหมพี่น้อง เราบ่คือจ้ะ น้ำหมากก็มีทั้งกินได้กินไม่ได้นะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกอันจะกินได้นะ ศึกษาเอา แบบนี้แซ่บ เฮ็ดน้ำหมากยามแรกมันสิแซ่บมันแข็ง เลือกเอาดอกสวยๆ โอ้ ก็เข้าโคกเข้าดง เลือกเอา อันนี้นะกินได้ ถ้าเราเรียนวิธีการเอ่อ เทสเห็ดน้ำหมากนี่เขาให้เรากัดแต่พี่น้อง อืม เขาให้เรากัด อันใดแบบว่า หึ่นๆน่ะ กินบ่ได้เขาว่า เบิ่งในวิดีโอฝรั่ง เก็บไป เต็มอยู่ เอะ กินแต่เห็ดผึ้งหลายกะ เปลี่ยนบ้างเนาะทุกคน เปลี่ยนบ้าง เห็ดอันนั้นอายนะอยู่แถวนี้เลยจะเห็ด เห็ดอิหยังวะ เห็ดทัฟเฟิลปลอมนะแม่ แต่ว่ามันหกแห้งมันเอาบ่ได้ปีนี้ ปีที่อายเอาได้นะ ยันว่าอย่างไฟไหม้ ที่เยอะแยะบ่ออกเห็ดก็ได้ ออกแต่ตรงหกหกข่อยละเงิด วันนี้ก็สิได้เก็บเห็ดแบบนี้แหละพี่น้องมาลำมาลอยไป ผึ้งก็เริ่มหมดละค่อยเบิ่งละ แม่นบ่ล่ะ คือหลีคักหลีแน่แท้ แม่นอยู่พี่น้องเริ่มเฒ่าคือกัน นี่เห็นบ่ หลีปานนี้ข่อยก็ยังเห็นแล้วสิว่าละ คาได้ ดอกที่สอง อยู่นะ เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ เดี๋ยวสิเข้าเมืองได้นี่พี่น้อง มาเลาะเบิ่งก้อนบ่เข้ามากะ ก็หอนมาสองมื้อแล้วเด้ซะ มากิน ไผมาปลูกไว้เนาะคือโพดโพซะละ แกง มันละแซ่บแท้ๆเห็ดน้ำหมากยามแลงไป เลือกเอา อันใดกินได้บ่ได้ก็ศึกษาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ามาถาม ถามเฮาแล้วบอกกินได้ก็ไปกินเลยบัดนี้เจ้าของผิดกระบวนกติใส่เฮาก็บ่ได้เด้ แม่นบ่ สิบอกว่าโอ้ข้อยถามช่องนั่น เขาบอกว่ากินได้แบบนี้มันก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง อืม แม่นบ่อ้ายเว้าถูกแม่นบ่ ถามเขาก็เป็นแค่แนวทางให้ แต่เราก็ต้องไปศึกษาด้วยเจ้าของเด้ บ่แม่นเขาบอกว่ากินได้เราก็กินโลดบ่แม่นบ่แม่น แป๊บเดียวเต็มตะกร้า อุ๊บเอ้ย ได้เท่าเราก็เบาอันนี้เลือกเอาได้ สบายเลยเห็ดตัวนี้นะมันหลายจ้ะ เห็ดที่ ฝรั่งเขาเมิน หมดแล้วเห็ดผึ้งข่อย หมดแล้วล่ะ บ่มีให้เก็บแล้วค่อยเบิ่งละ จมอีกแล้ว เห็ดดำ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแล้ว ก็ไม่อยากเอานะ อืม เป็นสีน้ำตาลหมดละ เท่าแล้ว มาเบิ่งเห็ดแครอทบัดนี้ ยางสีส้มนะคะ ยางสีขาวเป็นเห็ดยาง ลี่เลย เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดใต้เบียร์ เห็ดแครอทนะคะ ตัดมาจะเป็นรูแบบนี้ กรีดออกมาจะเป็นยางสีส้มนะคะ ไม่ใช่ยางสีนมเด้อ ยางสีนมเป็นเห็ดชนิดอื่น ถ้าเข้าป่าแล้วมันหักได้โลดแนวกิน ดีกว่าอยู่บ้าน พี่น้องอยู่บ้านเห็นยัง เบิ้งโทรศัพท์ไปนะ เบิ้งโทรศัพท์แล้วก็เห็นยัง นอนเว้นแล้วก็กิน มาแบบนี้ ได้อาหาร ได้คลิป ได้ทำงาน เห็ดยามฝนบ่ตกนี่แซ่บแท้ๆเด้อ มันบ่บวมน้ำนะนะทุกคน ประมาณนี้วันนี้ ค่อยมาอำลาป่าเห็ดค่อย คิดว่านะ คิดว่าไม่ได้เข้ามาอีกแล้วแหละ เบิ่งจากเห็ดออกจากสถานการณ์ละ กลับบ้านกัน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกับอาคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของในเมืองก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ